กรรมก้าไอ้ไม่ใช่ กรรมการต้องให้ป๋าครับ เจลเจลเจล เนี่ยเอาใส่พกติดตัวไว้เล็กๆใช้ได้ใช่ไหม
เมื่อเวลา สิบสองนาฬิกาวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม ที่บริเวณหน้าสภ.หนองปรือ พันตำรวจเอกชิตเดชา สองห้อง ผู้กำกับการสภ.หนองปรือ ได้มอบข้าวสารและไข่ไก่ให้กับสื่อมวลชน โดยมีนายอำพรแสงแก้ว นายกสมาคมนักข่าวเมืองพัทยา พร้อมด้วยคณะที่ปรึกษาสมาคมนักข่าวเมืองพัทยา เป็นผู้รับมอบในวันนี้ พันตำรวจเอกชิตเดชาสองห้อง ผู้กำกับการสภ.หนองปรือ กล่าวว่า ทางสภ.หนองปรือได้จัดกิจกรรมจิตอาสา เนื่องในวันที่ สิบสอง สิงหาคม ซึ่งเป็นวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวงจึงได้นำข้าวสาร ห้า กิโลกรัม จำนวน เจ็ดสิบ ถุง ไข่ไก่จำนวน เจ็ดสิบ แผง มามอบให้กับพี่น้องสื่อมวลชนในเมืองพัทยา และประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนจากปัญหาการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า นอกจากนี้ทางพันตำรวจเอกชิตเดชาสองห้อง ผู้กำกับการสภ.หนองปรือ ยังได้แจกเจลแอลกอฮอล์ล้างมือ ให้กับสื่อมวลชน เพื่อใช้ในการทำความสะอาดมือ เพื่อเป็นการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า อีกด้วย
นี่ก็ไปจัดการเอารถอะไรมาใส่ เอาได้ได้ เอาได้มาเดี๋ยวยืนถือหน่อยมา ไอ้แบงค์มา ฝาไม่เอาเจลล้างมือครับ กรรมก้าไอ้ไม่ใช่ กรรมการต้องให้ป๋าครับ เจลเจลเจล เนี่ยเอาใส่พกติดตัวไว้เล็กๆใช้ได้ใช่ไหม ล้างมือให้บ่อยๆ เดี๋ยวได้ยัง ครับ ครับก็สำหรับวันวันนี้นะครับก็มีการนะครับนำข้าวสารนะครับ แล้วก็ไข่นะครับมามอบให้กับพี่น้องสื่อมวลชนนะครับซึ่งใน วันพรุ่งนี้นะครับจะเป็นวันเฉลิมพระชนมพรรษานะครับของพระพันปีหลวงนะครับ สิบสอง สิงหานะครับวันแม่แห่งชาตินะครับทางสภ.หนองปรือนะครับก็ไปทำจิตอาสานะครับทำจิตอาสาในการที่จะช่วงนี้นะครับ มีวิกฤตนะครับไวรัสโคโรนานะครับที่ทำให้พี่น้องประชาชนนะครับได้รับความเดือดร้อนนะครับก็จะมีการบรรเทาทุกข์ในบางส่วนได้นะครับในส่วนของข้าวนะครับและไข่นะครับให้กับพี่น้องสื่อมวลชนและประชาชนที่รับความเดือดร้อนในวันนี้นะครับจึงมีการมอบนะครับโดย มอบไข่นะครับก็ข้าวสารห้ากิโลนะครับให้กับ พี่น้องสื่อมวลชนและก็ประชาชนที่รับความเดือดร้อนในวันนี้ครับ